สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยปลากันนะคะ เพราะว่าน้องอันนะคะ ใส่มองที่สระก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยค่ะ ไหนพ่อหนูดูก่อน ไหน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 ว้าว ว้าว
นี่นี่
ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าปลานวลจันทร์ใช่ไหมพี่
เฮ้ย ใช่
อุ้ยไปลูกไป เดี๋ยวรีบเอาไปไปส่งเลย
ไป
เอาน้องปลาไปปล่อยเลยรีบๆนี่ไปทุกที่นะคะ จะอ้วนก็ไปทุกที่เลยค่ะ ที่เราไปไหนแล้วเขาก็ไปด้วยค่ะ เวลาแม่กับพ่อมานี่ดีใจมากเลยนะคะ วันไหนแล้วเราจะลงนอนกระท่อมเนี่ย
ก็ลงมาก็ได้มืออื่นก็เก็บเลยนะ
<laughs>
เก็บของนอนกระท่อมแล้ว
อุ่นนะเนาะพ่อเนาะ
เออมันอุ่น
มันได้ปลาปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะคะ อันนี้คือมันมันไม่ได้ถูกโดยตรงค่ะ มันมอง
มันไม่ตายมัน
มองมองพันเนาะพ่อ
มันพันเฉยๆ
แล้วก็มีปลาปลานิลด้วยนะคะ
มองเล็กเล็กนิดเดียว
นี่ลงไปแล้วนะคะ ผู้ช่วยพ่อนิ่มลงไปแล้ว
เอาผู้ช่วยลงน้ำสะบ้อนนี่
<laughs> เดี๋ยวผู้ช่วยลงน้ำด้วย เออเอาใสๆเลยพ่อเอาตรงที่ใสๆเลย
เบิ้ง เบิ้ง
เดี๋ยวหนูจะได้ดูพ่อพ่อปล่อย ไหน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 
เอาปลานิลก่อน
เนี่ยนะคะ ปล่อยก่อน แวบนะคะไปแล
ไปเลย้
ว ไปแล้วค่ะ ไหน
แล้วก็ปลาเข็ง
ปลาเข็งก็มีเหรอคะ
นี่ ปึ๊บ
ไหนไหนไหนอันนี้ปลาอะไร
ปลานวลจันทร์ใหญ่นั่นแล้วนะ
อุ้ยปลานวลจันทร์ไปแล้
ไปได้
วนะคะ
อืม
ได้สามตัวถูกมองนะคะ แล้วก็ลองดูค่ะว่ามีไหมนะคะ
ปลาเข็ง
อันนี้ อุ้ยปลาเข็งก็มี แต่จริงๆเราต้องหาปลาเข็งยักษ์เนาะมาปล่อยเนาะ
นี่ปลาเข็งอันนั้นล่ะ
อันนี้ดอกเฟื่องฟ้าเนาะ
สีขาว
ว้าวสวยมากสีขาวนะคะ
ต้องหาไม้มาทำซุ้มแล้ว
ใช่ ยังอีกเยอะเวียกของเรานี่ ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนี้สีสวยเขียดน้อยไม่ออกบ่
อ่าหาแนวทางอีกแล้ว
<laughs> พักผ่อนดีกว่า
หาแนวทางอีกแล้ว
นี่ค่ะ ตรงนี้ยิ่งอุ้ย ตรงนี้ก็เดอ่า ดอกสีนี้นะคะ เอฟ ซี วับจริงๆตรงนี้แม่ก็ปลูกนะคะนี่ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปต้นส้มมอเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นี่นี่
นี่ได้เห็นอยู่
โอ้ ต้นไม้ นี่นะคะ เอฟ ซี ดวงจันทร์นะคะ เมืองก่อน โอ้ยังไม่เต็มดวงนะคะเนี่ย โอ้ มีดาวด้วย
เดือนแจ้ง ต้นมะพร้าวสามต้นใหญ่ไว้
โอ้โตเร็วค่ะเขาแย่งกันขึ้นไง อุ้ยไฟ
เอ๊ะมันก็เริ่มเอ็นออกแล้ว
ไหน
นี่
เริ่มเอ็นแล้วบอ อู้ใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะพ่อ
เออ
เพราะว่าเขาชอบอยู่ใกล้คนด้วยนะหนูว่า ป่ะ เดินนะคะทุกท่าน นี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะอันนั้นโซลาร์เซลล์ที่มัน นั่น โอ้สีนี้ก็งามนะพ่อเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรที่เราไปซื้อมาน่ะ
สีชมพูบ่
ชมพูอมขาวไม่รู้เขามีที่เรียกอยู่แต่หนูแม่จำไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปต้องหาคนมาได้หญ้าช่วยแล้วนี่ เรียกลูกน้องมาเลย สามหนุ่ม เอาทั้งวันก็ได้เยอะอยู่นะพ่อ ถ้าเราได้ก็ <coughs> เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูตั๊กแตนนะคะ นี่นะคะสงสัยน้องอันลืมปิดไฟค่ะด้านบ้านโดนบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะคะทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เวลาค่ำมันก็เปิดเองนะคะธรรมชาติเลย ตรงกระท่อมนั้นก็เหมือนกันนะคะนี่ เดี๋ยวสักพักก็ให้พ่อเอารถเข้าไปจอดในบ้าน นี่นะคะ อ้วน กับหนูหวายค่ะ เอฟ ซี ชอบมากเลยค่ะ กองฟางนะคะเนี่ยอุ้ย ก็พากันนอนตรงนี้แหละค่ะกลางคืนนะคะเขาก็จะชอบมากเลย ไม่รู้ไปขนอะไรมากองไว้เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องให้เขามาอาดฟางไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปไหนก็จะได้สะดวกนะคะ เก็บไว้ใส่ต้นไผ่หรือว่าใส่ต้นไม้ เพื่อให้เก็บความชุ่มไว้นะคะให้กับต้นไม้ นี่ค่ะปลาที่เราซ่อนกันเมื่อค่ำนะคะ ปลาแห้งนะคะ ปลาขอนแจนา เอฟ ซี มีปูปูปูนะคะ มีปูมีปลาด้วยมีหอยนะคะเนี่ย ปูก็อุ้ย ปูนี่มันมากแล้วค่ะช่วงนี้นะคะทุกท่าน ต้นนี้เรางามมากเลยค่ะ
ก็เฮ็ดข้าวต้มกินน่ะ
กินทั้งปีก็ได้เนาะ
เออ
นี่เอาปุ๋ยหยอดหยอดใส่สักหน่อยแล้วโอ้ยอันนี้คุณแม่ก็ได้เอาใส่กระถางแล้วนะคะ ตอนที่มาก็เราใส่ถุงนะคะตอนนี้มีสองต้นนะคะเนี่ยต้นนี้ด้วย ต้น ขึ้นฉายวะพ่อ
เออ
เขาเรียกว่า เอฟ ซี ใช่ไหมคะต้นขึ้นฉายใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยใบเขาใหญ่มากนะคะเวลามันสวยจริงๆน่ะ อุ้ยนี่ก็กินขนาดไหนแล้วเราก็ไม่ต้องไปหานะคะไม่ต้องซื้อถ้าเราเอ่อทำข้าวต้มก็เอาสักสองสามใบนะคะ นี่อันนี้อีกสวยนะคะเฟื่องฟ้าก็กำลังเลื้อย เพราะว่าเรามัดนะคะทำเป็นซุ้มทางเข้า มันเฟื้อยลงมาก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะ นี่ด้านหน้า เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มต่อสายไฟนะคะ ออกมาทำไว้ตรง รูปหัวใจนะคะหรือว่ารูปช้างเดี๋ยวก็จะต่อไฟมาไว้ตรงป้ายนี้นะคะ จะได้สวยงาม กลางคืนก็จะได้ส่องป้ายด้วยนะคะอันนี้ช้างนะคะ ก็เพิ่งตัดก็ ขึ้นอีกแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราลดน้ำก็เลยขึ้นบ่อยนะคะ ช้างก็สองนะคะนี่ ช้างคู่บ้านไร่นะคะ <laughs> ช้างคู่บ้านคู่เมืองค่ะ เอฟ ซี ว้าวตัวหนังสือสวยมากเลย ตัวหนังสือไทยนะคะนี่ ไฟก็ส่องสว่างนะคะบ้านไร่ของเรานั่นเองนะคะ ดาวก็ขึ้นดีดีค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวนะคะ แล้วก็พากันนอนพักผ่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนๆก็จะเดินทางนะคะไปที่ อำนาจเจริญนะคะ ส่วนเราดูก่อนนะคะว่าถ้าไม่เหนื่อยอาการ ดีขึ้นก็ไป กับเพื่อนๆเหมือนกันนั่นแหละนะคะออกเดินทางเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้อุ้ยนะคะ <coughs> ตอนที่มาเนี่ยค่ะคอกนี้กำลังจับคู่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเยอะอยู่นะคะกำลังเริ่มจับคู่แล้วนะคะ ว้าว นี่นะคะอู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำเข้าทำความสะอาดแล้วนะเนี่ย นี่เขาก็จะจับอยู่ด้านนอกประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็เริ่มนะคะ จับคู่ผสมพันธุ์แล้วค่ะนะคะเนี่ย คอกนี้จะเยอะกว่าทางนู้นเป็นพิเศษนะคะ ก็ อันที่ขายก็คือเอามาจากคอกนู้นแหละค่ะนะคะแต่ว่าทางนี้เรางดให้ เอาทรายเข้าแล้วนะคะเอาออกไปแล้วค่ะเพราะว่าเราจะให้ นับไปนะคะวันนี้พรุ่งนี้ก็วันที่สองเมื่อ ก็จะเป็นวันที่สามนะคะก็ น่าจะพอเรียบร้อยค่ะจับหมดเลยค่ะนะคะ เราก็จะเอาหมดเลยเอาออกหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอารุ่นเล็กเข้ามาเบาะแล้วล่ะนะคะเพราะว่าเราก็ได้อบไว้นะคะห้าวันละเดี๋ยวเราก็จะเอามาไว้คอกนี้แทนเลยนะคะ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เป็นกำลังใจที่เป็นห่วงนะคะ แม่ออฟก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ